เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยได้รับแรงเหวี่ยงจากตัวกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ให้พอลุ้นทางบวกได้ แต่ก็น่าจะเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในส่วนของเครื่องมือในกราฟรายวันที่กลับมาส่งสัญญาณขายเนี่ยยังไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ยังอยู่ต่ำกว่าแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ให้กลับมาอยู่ข้างซื้อนะคะ ก็ก็เล่นแค่เล่นแค่เก็งกำไรสั้นๆนะคะ โดยที่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งสี่แปดศูนย์ กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วแนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Stock View ตัวแรกเป็นตัว InTouch นะคะ ตัวนี้ก็ราคาเนี่ยโค้งขึ้นมาจากตัวของ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ในกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เครื่องมือ Modified Stochastic ก็ให้สัญญาณซื้อมาแล้วก็วกตัวขึ้นมาได้แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับเก็งกำไรไปที่แนวต้านประมาณ เก้าสิบสองบาทห้าสิบ กับ เก้าสิบสามบาทห้าสิบ นะคะ รับที่ เก้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ แปดสิบเก้า ถัดมาเป็นตัว บี แอล เอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ไหลลงแรงตามตลาดจนกระทั่งหลุดแนวรับหลักไปในระหว่างวันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะในกราฟ หกสิบ นาทีแท่งสุดท้ายเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ ดึงให้เครื่องมือเนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ ก็น่าจะลุ้นแรงส่งทางบวกให้ขึ้นต่อนะคะ วันนี้แนวรับของ บี แอล เอ จะอยู่ที่ หกสิบสอง บาทสลึงนะคะ ต้านประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบเอ็ดห้าสิบ ตัวสุดท้ายเป็น ยู เอ็ม ไอ นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่า สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ราคาทรงตัวแล้วก็ไม่ได้ทำ new low นะคะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยยังปิดที่ราคา high ของวันด้วยนะคะ volume ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับมายืนบน zero line นะคะ ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบหก บาท แนวต้านแรก สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ถัดไป สิบเก้า บาท แล้วก็ cut loss ที่ สิบห้าบาทแปดสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ